และก็หนึ่งเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ดุสิตรวมกันหกคนหกคนนี้ประหารชีวิตหกครั้งแล้วนะ นะครับจากแล้วและมันอธิบายเลยว่าที่ผ่านมาฟ้องเท็จ
ครับ
เพราะว่า ดี เอส ไอ ฟ้องพวกผมเนี่ยนะครับ ว่าร่วมกันฆ่าเก้าสิบเอ็ดศพนะ
อืม
นะครับผมณัฐวุฒินี่ดุมากนะในชีวิตจริง นี่นั่งสองคนอาจจะเป็นรายที่เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม
ถ้าจะย้อนเวลากลับไปในช่วงเหตุการณ์ช่วงนั้นค่ะคุณจตุพรดิฉันเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านในที่นี้เนี่ย
ครับ
น่าจะได้มีโอกาสไปอยู่ณที่แห่งนั้น
ครับ
รวมไปถึงคุณจตุพรเองก็เรียกว่าอยู่จนวินาทีสุดท้ายแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาบอกว่าทหารไม่ได้ทำร้ายประชาชน
ครับ
คุณจตุพรเห็นยังไงคะ
คือผมเห็นไม่เหมือนกัน
อืม
บางทีคนชื่อเดียวกัน ตาอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ แต่ว่าผมไม่ได้โกรธพลเอกประยุทธ์นะครับว่า คือท่านก็ต้องยืนกระต่ายขาเดียวอย่างนั้น
อืม
เหมือนกับที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาท่านก็ยืนว่า ไม่มีการฆ่าประชาชนโดยฝ่ายทหารเอาแล้วที่ ดี เอส ไอ นี่ ดี เอส ไอ เป็นพวกใครอ่ะ
ครับ
นะครับ ดี เอส ไอ เคยให้การอะไรเป็นประโยชน์กับพวกผมไหมไอ้นี่มันไปสะดุดความยุติธรรมตรงไหนไม่ทราบเพราะสรุปหกศพเนี่ย และที่พลเอกอนุพงศ์พูดทั้งหมดก็เป็นความเท็จ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่พลเอกประยุทธ์พยายามอธิบายนั้นก็ว่ากันตามกระบวนการยุติธรรม คือถ้าทหารไม่ฆ่าประชาชนจริงๆเนี่ย นะครับ แล้วทำไมนะครับความตายจึงเกิดขึ้นกับประชาชน และทำไมญาติพี่น้องที่ตาย นะครับพี่น้องที่บาดเจ็บที่ยังมีชีวิตอยู่เรียกว่าประจักษ์พยานเสียแขนเสียขาเสียดวงตาเนี่ยนะครับอัมพฤกษ์ไม่มีใครบอกว่าคนเสื้อแดงฆ่ากันเองแม้แต่เพียงรายเดียว
อืม
และที่สำคัญกรณีวัดประทุมเนี่ยประจักษ์พยานที่กฎหมายจะต้องฟังเนี่ยนะฮะ ก็มีประจักษ์พยาน สามพัน คน และเวลาเดียวกันนั้นผมอยู่ในสตชนะ
ครับ
นะครับพรรคพวกไปสำนักงานไปค่ายนเรศวรหมดผมก็เป็นโฮมาโลนมีหมอชนน่าน นะครับกับคุณวิชาญสสวิชาญอยู่เป็นเพื่อน นะครับ ก็เกือบจะได้เลือกตั้งซ่อมสามสามที่ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าทั้งหมดนั้นมันได้ตอบและมันได้อธิบายเพราะว่าภาพมุมสูงเนี่ย
ครับ
ได้ถูกบันทึกโดย ตำรวจที่อยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เป็นมุมเดียวที่สามารถถ่ายได้คืออาคารในสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งจะเห็นรถรางไฟฟ้า
ครับ
และก็เห็นวัดประทุมเขาบันทึกหมดแต่ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยคุณวรวัฒน์เขาไปตัดคลิปเพื่อไม่เห็นหน้าคนถ่าย
ครับ
นะครับเห็นคนปฏิบัติหน้าที่ทีนี้ไอ้พวกนั้นก็บอกว่าไม่มีควันไฟเวลานั้นผิดผิดวันนะครับแต่ปรากฏว่าผมบอกผมจะเปิดฉบับเต็มขึ้นมาถึงความจริงก็ตัดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ให้เปิดตอนอภิปรายนะครับภาพฉบับเต็มเนี่ยเห็นชัดเจนถ่ายหมด
ครับ
ผมผมได้ได้ดูมาครบถ้วนนะ
ดี เอส ไอ สามารถสรุปไปได้นะครับว่านักรบโรนินกองกำลังไม่ทราบฝ่ายชายชุดดำเป็นคนฆ่าพลเอกร่มเกล้าสรุปอย่างนั้นไม่มีปัญหาอะไรคนเกี่ยวข้องก็อธิบายความไป
ครับ
แต่พลเอกประยุทธ์นี่บอกด้วยซ้ำไปก่อนหน้านี้นะครับว่า ทหารเนี่ยอยู่ในกรมกรองเป็นทหารมืออาชีพ
ครับ
คนเสื้อแดงจะทำอะไรไปก็ทำไปแต่อย่าล้ำเส้น วันนี้อาจจะมีคนใจไม่ดีเหมือนกันว่าแม่ คุณจตุพรเนี่ยไปพาดพิงว่าทหารยิงกันเองเนี่ยเกรงว่าจะกลายเป็นการล้ำเส้นทหารคิดว่าตรงไหนคือเส้นแบ่งว่าให้สัมภาษณ์ เกี่ยวข้องเชื่อมโยงอันไหนล้ำเส้นอันไหนไม่ล้ำเส้น
คือพวกผมเนี่ยมันไม่มีเส้นอยู่แล้ว ความจริงก็ไม่คิดจะแสวงหาเส้น
ครับ
หรือจะไปล้ำเส้นอะไร แต่ว่าพลเอกประยุทธ์และผมเองในฐานะเกิดเป็นคนไทยเนี่ย โดยสถานะอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ ทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติหมด ยุบสภาหมดวาระผมก็เป็นประชาชน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกษียณอายุราชการก็เป็นประชาชนธรรมดา แต่สิ่งที่จะอยู่กับแผ่นดินนั้นก็คือความเป็นจริง เพราะฉะนั้นผมพูดกันตามข้อเท็จจริง นะครับและผมเรียกร้องให้มีการปฏิบัติตามกระบวนเขาเรียกว่าประมวลวิธีพิจารณาความอาญาเรื่องการชันสูตรพลิกศพซึ่งผมก็เรียกร้องมานานแล้ว
ครับ
ว่าความตายที่ผิดโดยธรรมชาตินั้นทำไมความตายที่เกิดขึ้นทุกคนในประเทศนี้ จึงมีการชันสูตรพลิกศพมีคนเสื้อแดงและทหารส่วนน้อยเก้าสิบเอ็ดศพนะครับ ไม่มีการชันสูตรพลิกศพ เพราะการชันสูตรพลิกศพจะหาสาเหตุของการตาย นะครับคนทั่วไปก็ก็คิดว่าเหมือนกรณีกรณีเรื่องพันเอกร่มเกล้าเนี่ยนะครับ ผมตอนแรกฟังข่าวก็ดูเหมือนว่าจะจะว่าน่าจะเสียชีวิตจากเหตุอย่างอื่นแต่พอประจักษ์พยาน หลักฐานเนี่ยนะครับและผมบอกกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าประจักษ์พยานของผมก็มีหลักฐานนะ แล้วก็เป็นความน่าเชื่อ และก็สามารถพิสูจน์ได้แต่น่าเสียดายว่า นะครับไม่ได้เหลือร่างของพันเอกร่มเกล้าไม่เหลือในการชันสูตรผมไม่รู้ว่ามีการเก็บข้อมูลไว้อย่างไรและผมเรียนกับครอบครัวของพันเอกร่มเกล้าว่า พวกผมเองไม่ต้องการ นะครับว่าไอ้พันเอกร่มเกล้าเขาต้องเสียชีวิตเพราะไม่ต้องการให้ใครเสียชีวิตแม้แต่เพียงรายเดียว เพราะว่าไม่ว่าทหารหรือประชาชนไม่ควรที่จะมาตายเพราะรัฐบาลชุดนี้ ผมยังบอกเลยว่า ถ้าเอาความตายคืนมาได้ นะครับรัฐบาลชุดนี้จะอยู่อีกชาติหนึ่งก็เอาไปเลย เพราะว่าเราจะเอาความตายไปแลกกับวันยุบสภาไม่ได้
อืม
ถ้าเราจะมาดูคำแถลงการนะคะ การสืบสวนสอบสวนของ ดี เอส ไอ คุณจตุพรมองว่ายังมีอะไรที่มันขาดหายไป หรือว่ามีอะไรที่น่าตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้บ้างไหมคะ
มัน มันฟ้องเท็จมาตั้งแต่ต้น เพราะว่าหนึ่งไม่มีการสอบพยานฝ่ายผมแม้แต่เพียงปากเดียวนะ
อืม
หมายถึงว่าคนที่ถูกคุมขังเนี่ยไม่มีการสอบพยานอะไรเลยนะ
ครับ
และเสร็จแล้วก็คือว่าไม่มีการชันสูตรพลิกศพ
อืม
พอไม่มีการชันสูตรพลิก การชันสูตรพลิกศพเนี่ย มันเป็นเรื่องเรื่องแรกที่ต้องทำ นะครับเพื่อที่จะหาสาเหตุของการตายและศาลจะถามสาเหตุและให้ระบุคนร้ายจึงจะเริ่มต้นคดีใช้บงการจ้างวานฆ่าคดีฆ่าคนตาย แต่ ดี เอส ไอ ก็สรุปเลยว่าหลังจาก หลังจาก จับขังเรียบร้อยบอกว่าความตายเก้าสิบเอ็ดศพเกิดจากพวกผมฆ่ากันเอง
อื
ทีนี้เราก็ไปร้องขอความเป็นธรรมจากอัยการสูงสุดบอกว่า นี่ขั้นตอน ดี เอส ไอ เนี่ยไม่มีการชันสูตรไม่มีการสอบสวนพยานฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาแม้แต่เพียงรายเดียว ก็หวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมเหมือนพันธมิตรเขานะ พันธมิตรคดียึดทำเนียบรัฐบาลไปคาไว้ที่อัยการเป็นปีแล้ว
ครับ
ก็เลื่อนไปเลื่อนมาขอสวดเพิ่มให้หมด
อืม
เราก็เข้าใจว่ามันก็คงจะให้เหมือนกัน
ครับ
ปรากฏว่าสิบสองวันสั่งฟ้องเลยว่า เก้าสิบเอ็ดศพพวกผมฆ่ากันเอง
อืม
ศาลก็ประทับเลย นะครับฟ้องวันที่สิบเอ็ดสิงหาผมจำวันได้ดีมาก
ครับ
สี่โมงเย็นเศษๆเกือบห้าโมงแล้วสำนวนนี่ร้อนเลย
อืม
นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็บอกว่าฆ่ากันตาย ขอร้องชันสูตรก็ศาลก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของอัยการ
ครับ
แต่ท้ายที่สุดพอวันนี้ ดี เอส ไอ มาแถลงว่า สิบแปดศพจากเก้าสิบเอ็ดบอกว่าหกศพเนี่ยฆ่าโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ แสดงว่าคุณฟ้องเท็จแล้วนะ
อืม
เข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกผมเองและทีมงานกฎหมายเนี่ยได้มองเรื่องนี้อย่างมีสติ และปรากฏว่าผมก็เช็ควงในว่าคนที่ชักไม่ใช่พวกผมนะหลายคนบอกว่าเอาสิบสองศพเราน่าจะประหารมากกว่ามันตายตั้งแต่ศพแรกแล้ว นะ
ศพเดียวก็พอแล้วนะครับ
ศพเดียวก็หลักฐานมัดแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
ไอ้หกศพเนี่ยนะครับมันเป็น มันมันต้องดำเนินคดีแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นใช้บงการจ้างวานฆ่าที่ไปแจ้งความกันเอาไว้นั่น
ครับ
ก็จะต้องเริ่มเดินละเพราะทางพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีเนี่ยวันนี้ก็ต้องแบกหน้าเสือ และต้องรีบฟ้องภายในสามสิบวัน ซึ่งไม่รู้ว่าพลตำรวจเอกวิเชียรจะอยู่ครบสามสิบวันหรือเปล่าถ้าจะฟ้องเนี่ย
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นเพียงช่วงแรกของแขกรับเชิญทรงคุณค่าของเราในค่ำนี้นะครับกลับมาช่วงหน้าผมจะเรียนถามครับว่า แต่ละฝ่ายเนี่ยมีวิธีการในการเผด็จศึกรัฐบาลคือถ้าเราดู เอส เอ็ม เอส หน้าจอจะเห็นมานะครับว่าพวกเราเสื้อแดงซักกันให้พร้อมแล้วออกมาพร้อมแล้วจะประกาศชัยชนะ แต่ถ้าเราไปดูว่ามันจะไปสู่ยุทธศาสตร์แบบไหนถึงจะเป็นโมเดลแห่งความสำเร็จในการเผด็จศึกรัฐบาลทหารเผด็จศึกได้โดยการทำปฏิวัติรัฐประหาร พรรคร่วมรัฐบาลเผด็จศึกได้โดยการถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลพันธมิตรเผด็จศึกได้โดยการด่าให้อภิสิทธิ์เฉาตายไปนะครับ แต่ถามว่า ยุทธศาสตร์แบบคนเสื้อแดงแบบนปช จะมีโมเดลแบบไหนที่นำไปสู่การประกาศชัยชนะภายในสิ้นปีนี้พักครู่เดียวเดี๋ยวมาสนทนาต่อกับแขกรับเชิญทรงคุณค่าในค่ำนี้ jatupon พรหมพันธุ์เดี๋ยวมา
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการที่นี่ MV ห้า ในช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ ย้ำประเด็นกันอีกสักครั้งนะคะสำหรับประเด็นที่เราถามคุณผู้ชมในวันนี้ว่ารัฐประหารกับยุบสภาคุณผู้ชมคิดว่าอะไรจะมาก่อนกันอะไรจะเกิดก่อนกันนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นผ่านทางบริการอนุสรณ์อาสากับสภาผู้ชมที่ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หรือทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ แปด สาม แปด ห้า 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 ค่ะ ในช่วงนี้ขอประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่จะมีขึ้นในวันเสาร์นะคะ นั่นก็คือคอนเสิร์ตที่จะมีขึ้นที่ Imperial World ลาดพร้าวสำโรงผู้ชมท่านใดอยากจะไปร่วมงานก็สามารถไปร่วมงานกันได้ค่ะ ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้เอาละค่ะกลับเข้าสู่รายการของเรานะคะ ไปเริ่มที่ประเด็นที่คุณอภิสิทธิ์ก่อนหน้านี้ออกมาพูดว่า มีกลุ่มคนบางกลุ่มบางคนเนี่ยแอบอิงอยู่กับพันธมิตร เตรียมที่จะทำรัฐประหาร จนกลายเป็นข่าวใหญ่โตว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มพันธมิตรเนี่ยจะนำไปสู่การรัฐประหารคำพูดของนายกของคุณอภิสิทธิ์ที่พูดออกมาอย่างนี้เนี่ยคุณจตุพรมองว่ามันจะสื่อถึงอะไรหรือว่าเขาต้องการจะบอกอะไรหรือเปล่า
คือความจริงแล้วเนี่ยนะ ข้อมูลที่คุณอภิสิทธิ์ได้รับไม่ ไม่เกินความจริงเลยในกรณีนี้ ผมเป็นคนพูดมาก่อนในกรณีของพันธมิตรไปแตะมือกับทหารบางคน นะครับเพื่อที่จะเปิดประตูให้มีการยึดอำนาจ เพราะว่าเหตุผลสำคัญก็คือ ถ้าปล่อยให้มีการเลือกตั้ง แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับผลการเลือกตั้งโดยผลรวมทั้งประเทศ พรรคเพื่อไทยจะได้จัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว หรือได้เสียงเกินครึ่งอาจจะพรรคอื่นเข้ามาร่วมบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อผลการเลือกตั้งโดยการสำรวจของทางกรมนเอง นะครับรวมกระทั่งกลไกต่างๆบางส่วนนั้นเขาไม่ต้องการให้รอถึงวันนั้น เพราะฉะนั้นการจะสังเกตว่าตอนที่พันธมิตรเพิ่งชุมนุมไม่กี่วันเมื่อสัก สัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วกรณี เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม
ครับ
ค่ะ
ที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรในรัฐบาลของนายชวนที่มีคุณอภิสิทธิ์นั่งอยู่ด้วย นะครับไปลงนามกับประเทศกัมพูชานะครับเรื่องบันทึกความเข้าใจ จริงที่จริงและประเด็นนี้ผมได้อภิปรายกันมานาน และฝ่ายไทยฝ่ายกัมพูชาก็แก้ไขปัญหาด้วยวิธีว่า เราจะปักปันเขตแดน นะครับกันไปเรื่อยๆจนคือหมายความว่าโดยจะยึดความเจริญที่เท่าเทียมและจึงจะปักปันณจุดนั้น แปลความว่าทั้งสองประเทศเนี่ยพอรู้ว่าเกิดปัญหาเนี่ย ก็หาทางออกเพื่อไม่ทะเลาะกัน คือหลักการทูตว่าความเจริญเท่าเทียมกัน นะครับและจึงจะไปปักปันเขตแดน
ค่ะ
คือแปลว่ามันจะทะเลาะกันไม่ได้เพราะความเจริญจะไม่เท่ากัน ถ้าเห็นว่าฝ่ายหนึ่งเจริญมากอีกฝ่ายหนึ่งเจริญลดลงก็ปักปันไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตะเข็บชายแดนไม่ว่าฝั่งมาเลเซียพม่า และก็ไทยลาวไทยกัมพูชาเนี่ย นะครับก็จะโดยส่วนใหญ่เนี่ยยังปักปันไม่แล้วเสร็จที่เราเรียกว่าเขตพื้นที่ทับซ้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันไม่เป็นเหตุที่จะต้องพังทลายเลยแต่พันธมิตรก็พลิกประเด็นกรณีนี้นะครับแล้วก็มีการนัดชุมนุมใหญ่ในวันที่สิบเอ็ดธันวาคมหลังจากวันรัฐธรรมนูญหนึ่งวัน ประเด็นแรกที่เขาคว้าอะไรไม่ได้เลยก็ไปตะครุบเรื่อง เอ็ม โอ ยู ปี สี่สามซึ่งเราเคยพูดหลายครั้งกันแล้วนะครับ และผมเองก็เห็นปัญหาอยู่ แต่ว่าประเด็นต่อมาที่พันธมิตรจะต้องตะครุบต่อคือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และประเด็นสุดท้ายที่เป็นผลประโยชน์สมสมร่วมกัน ก็คือคดีฆ่านะครับมันใกล้ถึงตัวเต็มที นะครับเพราะฉะนั้นทั้งสามเหตุเนี่ยนะครับปล่อยให้มีการเลือกตั้งไม่ได้ บางทีก็อาจจะฟังเราความจริงเราพูดเพื่อให้คนคิด ว่าความอยุติธรรมที่มันมีขึ้นมาเนี่ย
ครับ
นะครับถ้าสลับสับเปลี่ยนกัน คดีฆ่าเก้าสิบเอ็ดศพพยายามฆ่า สองพัน เก้าสิบเอ็ด คดีฆ่ากับ สองพัน คดีพยายามฆ่าเนี่ย เราพูดให้เขานึกว่าโซ่ตรวนที่ตีใส่ขาณัฐวุฒิและเพื่อนพ้องน้องพี่เราเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยนะครับ เมื่อบ้านเมืองมันเปลี่ยน
อืม
ความยุติธรรมมันบังเกิด
ครับ
โซ่ตรวนนั้นนั้นผมยังกระซาวให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์เก็บไว้ดีๆ วันหนึ่งผมก็จะมาตีใส่ขาไอ้พวกนี้บ้าง
อืม
นะครับแต่ว่าพูดเพื่อให้เขาคิดว่า คุณไม่ได้อยู่คำคว้านะ
ครับ
รัฐบาลชุดนี้คุณไม่ได้อยู่ยี่สิบปีตามอายุความตามคดีอาญา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็มีการคิดกันวางแผนกัน และคนที่สื่อสารให้กับผม ก็เป็นคนที่สื่อสารตอนที่เราชุมนุมและข้อมูลส่วนใหญ่เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่เคยพลาด ผมก็ได้พูดประเด็นนี้ว่า พันธมิตรไปแตะมือกับทางกองทางทหารบางคน
ครับ
เพื่อยึดอำนาจ และผมเชื่อว่านายอภิสิทธิ์เป็นถึงนายกรัฐมนตรีจะไม่รู้ได้ยังไง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเองผมผมเองก็เห็นปรากฏการณ์อันนี้อยู่ซึ่งมันแปลกทุกอย่างมันมันมันดราม่านะครับกันเกินไปใจจริงเนี่ยนะครับเราชิงชังรัฐบาลชุดนี้
ครับ
อยากให้เขาไปทุกวัน แต่เขาควรจะไปด้วยประชาชน
อืม
ไม่ใช่ไปด้วยการปฏิวัติรัฐประหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนั้นแม้ว่าเราจะไม่ชอบเหมือนเราไม่ชอบพรรคประชาธิปัตย์ นะครับต้องการให้เขาถูกยุบพรรค นะครับทั้งที่ทำผิดชัดเจนนะครับอธิบายยังไงก็ผิดกว่าทุกพรรคที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยยุบแต่เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีปัญหาเรื่องจริยธรรม นะครับโกงข้อสอบอย่างนี้ นะครับมีเจ้าหน้าที่ไปพบกับพรรคประชาธิปัตย์สมาชิกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าเราจะเอาน้ำเน่าไปล้างสิ่งสกปรกนั้นไม่ได้เราก็ต้องบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์อาจจะยืดเรื่องการยุบหรือไม่ยุบนะแต่ว่าคนที่ยุบเขาควรจะเป็นคนสะอาด
ครับ
แต่ว่าถ้าเราคิดตามใจว่าอยากให้ยุบวันนี้เลย นะครับโดยไม่สนใจคนจะไปยุบ
ค่ะ
นะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยระบบมันพังหมดแต่ว่าเหมือนกับอยากให้พรรคประชาธิปัตย์อยากให้รัฐบาลชุดนี้ไปอยากให้ประชาธิปัตย์ไปภูมิใจไทยไป
อืม
แต่เขาควรจะไปด้วยเสียงของประชาชน
ครับ
ไม่ใช่ไปด้วยรถถัง เพราะฉะนั้นนี่เป็นเป็นความคิดเห็นว่าในมุมมองของคนอย่างพันอย่างเราเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ต้องการเพียงแค่ความสะใจ
ครับ
เราต้องการให้บ้านเมืองนี้มันเดินไปข้างหน้าแบบนิดนิรันดร์ คือเป็นประชาธิปไตยที่มีความงดงามไม่มีการปฏิวัติไม่มีการจัดตั้งรัฐบาลด้วยวิธีพิเศษอะไรอีกแล้ว กระบวนการยุติธรรมนะครับมันยุติธรรมจริงๆนะครับศาลเป็นศาลอัยการเป็นอัยการตำรวจเป็นตำรวจ
ครับ
ดี เอส ไอ เป็น ดี เอส ไอ